สวัสดีค่ะทุกคน Lucky Fam Channel นะคะ วันนี้มาพบกับการทดลองวิทยาศาสตร์เรื่องเทียนดูดน้ำ
ว้าว
เทียนจะดูดน้ำได้หรือเปล่า
อืเทียนไม่ใช่หล่อจะดูดได้ไงอ่ะ
เฮ้นั่นน่ะสิคะ อยากรู้แล้วใช่ไหมว่าเทียนจะดูดน้ำได้ยังไง โอเคเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยค่ะ
อ่าฮะ ยกไปเลย
อุปกรณ์ของเราก็จะมี นี่เลย
อ่าฮะ
น้ำเปล่าที่ผสมสีผสมอาหารเรียบร้อยแล้ว วันนี้เราใช้สีน้ำเงินนะคะ ใครจะใช้สีอื่นก็ได้นะคะ แล้วก็มีขวดแก้วค่ะ ถ้าเราใช้ขวดพลาสติกเนาะ เวลาขวดพลาสติกไปโดนไฟเนาะ มันก็จะเปื่อยมันจะไหม้เนาะ เราก็เลยใช้เป็นขวดแก้วแทนนะคะ ก็มีนี่เทียนและก็ไฟแช็ก ที่สำคัญนี่ค่ะ จะเป็นถาดหรือว่าจะเป็นจานรองก็ได้นะคะ โอเค พร้อมแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาทำการทดลองกันเลยดีกว่า
แล้วก็อย่าลืมนะมีไฟแช็กก็ต้องมีผู้ปกครองอยู่ด้วยนะเด็ก
ใช่แล้วค่ะ ถ้าเด็กๆจะทำการทดลองนี้นะคะ ก็ต้องระมัดระวังนะคะ ทำเองไม่ได้นะ ต้องให้ผู้ปกครองคอยช่วยดูแลเนาะ เพราะว่ามันเป็นอันตรายเหมือนกันเนาะ เริ่มทำการทดลองกันเลยค่ะ
ๆเริ่มเลยอยากเห็นแล้วอ่ะ
เริ่มเลยนะคะ เริ่มเลยนะคะ
เทียนมันไม่ใช่หลอดมันจะดูดได้ยังไงวะ
นั่นนะสิ ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะจุดไฟที่ก้นเทียนเนาะ แล้วก็ วางไว้ตรงนี้ให้มันแน่นๆนะคะ เพื่อที่เราจะเทน้ำใส่ลงไปเนาะ เทียนจะได้ไม่ล้ม โอเค จุดแบบนี้เลยค่ะ นี่ โอเค ตั้งไว้ให้แน่นๆเลยนะ
แน่นเปล่าอ่ะ
น่าจะแน่นแล้วนะคะ
โอเค
พอแน่นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็เทน้ำใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ จุดไฟ
นี่นะเป็นเหตุผลที่ถ้าเด็กๆทำจะต้องมีผู้ปกครองอยู่ด้วยนะ
ใช่ ค่ะ แล้วก็ดูดีๆนะว่าจะเกิดอะไรขึ้น
สาม
2 1 0
เห็นไหมเห็นไหม
มาแล้ว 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 ว้าว เห็นอะไรไหมคะ
เฮ้ย
เทียนดูดน้
ดูได้จริงๆด้วยอ่ะ <laughs>
ำ ดูสิ ดูสิ ว้าว
โอ้โห
น่าทึ่งมากเลยใช่ไหมคะ นี่ไง ดูดน้ำไง ดูสิ ไม่ใช้หลอดก็ดูดได้นะคะเนี่ยเดี๋ยวเราเอาเทียนไปกินน้ำได้ไหมคะ
ไม่ได้
เอาเหรอทำไมอ่ะ
ปะโท
นี่ก็เป็นการทดลองเทียนดูดน้ำนะคะ แต่อันเนี้ยเราใช้เป็นเทียนขนาดสั้นขนาดเล็กใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนเทียนดู เดี๋ยวจะใช้เทียนแท่งยาวๆแบบนี้ค่ะ
ดูซิว่าน้ำมันจะขึ้นมากกว่านี้ไหม
นั่นนะสิคะ ไปเลย เมื่อกี้เราใช้เทียนขนาดสั้นขนาดเล็กใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาเพิ่ม up size กันนะคะ เราใช้เทียนแท่งยาวๆขึ้นหน่อยนะ โอเคค่ะ แล้วก็จุดไฟ ตั้งไว้แน่นๆเลย เสร็จแล้ว แล้วก็เทน้ำเหมือนเดิมเลยค่ะ เทเข้าไปเลย
เดี๋ยวดูซิรอบนี้จะขึ้นสูงเท่าไหร่
น่าจะเท่าตึก World Trade Center
ว้าว
หรือว่าใบหยก แล้วก็จุดไฟเหมือนเดิมค่ะ อย่าลืมนะคะ การทดลองนี้ต้องมีผู้ปกครองมาอยู่ด้วยนะคะ
คลองอยู่ด้วยนะ
ทำเองไม่ได้นะคะ อันตรายนะ นี่ยังเสียวๆอยู่เลยเนี่ย เห็นไหม ไฟมันอันตราย โอเค 3 2 1 0 โอมจงดูดน้ำ
เห็นไหมขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
โอม
ขึ้นมาอีกไหมขึ้นมาอีกไหม ขึ้นอยู่นะขึ้นอยู่นะ
ขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
ใช่ใช่ขึ้นอยู่
ขึ้นไป
ขึ้นมาอีกคุณท่องมนต์หน่อย
โอมาลึกกึกกึย
<laughs>
ขึ้นถึงปากขวดนี่เองนิดหน่อย
อืมพอๆกับเทียน
สั้นเนาะ
สั้นเลย
เดี๋ยวเรามาสรุปผลการทดลองกันดีกว่าค่ะ ว่าทำไมเทียนถึงดูดน้ำแบบนี้ได้นะคะ ก็เพราะว่าที่น้ำข้างนอกนะคะ เข้าไปในขวดได้ก็เพราะว่าภายในเนี่ย ออกซิเจนกับอากาศมันเหลือน้อยเนาะ แล้วเทียนก็เลยดับ เพราะว่าเนี่ยมันไม่มีอากาศเข้าไปได้เลย เราปิดฝาขวด เราปิดสนิทเลย ไม่มีอากาศที่ไหนเข้าไปได้ น้ำก็เลยเนี่ยเข้าไปข้างในในขวดแบบนี้นะคะนะ
เห็นไหม
พอมันไม่มีอากาศแล้วเนาะ เทียนมันก็จะดับนะคะ
อืม
พออากาศในเนี้ยมันน้อย น้ำข้างนอกเนี่ยก็เลยสามารถเข้าไปในขวดได้ เป็นยังไงคะ การทดลองนี้สนุกไหมคะ
สนุกครับ
ใครอยากรู้ก็ต้องมาติดตามการทดลองของเราเรื่อยๆนะคะ ถ้าชอบการทดลองสนุกๆแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด
ไลค์
Subscribe และกดกระดิ่ง
กริ๊ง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 
ให้พวกเราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปการทดลองใหม่ๆ และสนุกๆแบบนี้นะคะ
เย้
เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
บายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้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 งให้พวกเราด้วยนะ